เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับตัวบ้านก็สวยครับเป็นบ้านยกพื้นใต้ถุนสูง ด้านล่างก็เทพื้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับไปนั่งเล่นทำกิจกรรมต่างๆก็ได้สบายเย็นสบายครับใต้ถุน ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่หนึ่งไร่ บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวและใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะครับ แปลงนี้ ชั้นบนมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขกครับ หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ สวยๆครับ แต่ละห้องกว้างขวาง พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีของแถมให้ด้วยครับ แถมแอร์หนึ่งเครื่อง แล้วก็แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยครับ ครบพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีต้นไม้ผลไม้หลากหลายชนิดครับ น้ำไฟสะดวก เดินทางเข้าออกก็สะดวก สวยๆครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ใกล้นิคมวาด้วยนะครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ราคาเปิดมาที่ สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทครับ ค่าธรรมเนียมกับค่าโอนก็คนละครึ่งกับเจ้าของนะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ